มาครับพี่น้องครับ ต่อจากความเดิมตอนที่แล้วครับผม ก็ฟังวิสัยทัศน์ไปแล้ว ตอนนี้มาเยี่ยมชมพันธุกรรมในฟาร์มเสร็จแล้วเซโซ่ครับสำหรับตัวนี้นี่ชื่อว่าจังไดครับ
ครับสำหรับตัวนี้คือคือปังสยามครับ
ปังสยาม
ปังสยามนี่เป็นลูกของป๋าปังแปดริ้วครับ
อืม
แม่เพิ่นนี่เป็นแม่วาสนาเป็นลูกปู่เบิ่มครับ
ครับผม
ตอนนี้แม่เพิ่นอยู่นิลนีฟาร์มครับ
อืม ปัจจุบันปังสยามอายุจักปีครับ
สามปีสามเดือนครับ
สามปีสามเดือน
ครับ
สำหรับปังสยามนี่ตอนนี้นี่ เปิดผสมบ่ครับเซโซครับ
ตอนนี้กับกับเปิดผสมอยู่ครับตอนเนี้ยเปิดผสมแล้วก็รีดรีดน้ำเชื้อไปน้ำครับ
อืม ผสมข้างละเท่าไหร่ครับ
ข้างละห้าพันบาทครับ
ห้าพันบาท
ครับ
น้ำเชื่อนี่จำหน่ายจังไดครับ
น้ำน้ำเชื้อตอนนี้ชุดละพันครับ
ชุดละ หนึ่งพัน บาท
ครับ
ณตอนนี้
ครับ
แต่ถือว่าปังสยามนี่โอ้น้ำเชื่อนี่ขายดีครับ รีดนี่ห่วยเกลี้ยงตับแล้วเนี่ยสุรพันธ์เนาะ
ขายถือบ่
<laughs> สิบสองหลอด บัดนี้ ด้วยคำที่ว่าน้ำเชื่อชุลพันธ์นี่ อยากให้เสี่ยโซ่ครับบอกพี่น้องเขาเนี่ยสำหรับดีกรีของเพื่อนนี่ในสนามประกวดเนี่ยเป็นไปเป็นมาจังไหนนะครับ
ตัวนี้ ปังสยามนี่ไปประกวดได้ ตัวนี้พิเศษก็มูครับ
ครับผม
หลายๆตัวอาจจะบ่พิเศษ เรียงรางวัลอาจจะบ่พิเศษคือตัวนี้ครับ
อืม
ปังสยามนี่ เทียบแล้วชีวิตมันนี่ซ้ำกันกับชีวิตผมเหรอครับ
โอ้
ที่หนึ่งก็เคยได้ครับ
ครับ
ที่สองก็เคยได้ที่สามก็เคยได้ที่สี่ก็เคยได้ที่ห้าก็เคยได้
ครับ
ตกรอบก็เคยตกรอบครับตกรอบแรกก็เคยมีครับ
ปังสยามเนี่ย
เมียนครับได้มาเบิดถูกรางวัลครับแกนแชมป์ก็ได้ครับ
ได้ฮอตแกนแชมป์
ครับได้แกนแชมป์อยู่ งานสาไข่ครับ
ปาดติโต
อุดรครับโอ้ยหนองคายครับ
ซ้ำชีวิตคือว่าล่ะเนาะ
ครับ คือ อยู่ขอนแก่นมอขอล่าสุดนี่ตกรอบแรกเลยครับ
โอ้
ตกรอบตกรอบแรกเลยครับ
ครับ เท่ากับพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างที่บ่ทำตัวไปเรื่อยๆ
ครับ แต่ว่าดีเลยครับเพิ่นตกรอบพอตกรอบปุ๊บ มันก็สิสร้างแรงบันดาลใจให้เจ้าของว่าป้า ควายกูคือจัง ใครอยู่คือจังธรรมดาอยู่คือสิตกรอบแรกสินะครับ <laughs> ก็มาเลี้ยงมาตั้งใจเลี้ยงเอาใจใส่
ครับ
หาหญ้าหายู่ให้กินอาบน้ำนอนน้ำ
อืม
คืออยากอยากอยากให้มันอ้วนไว้ก็คืออยากให้มันเซาครับ
โอ
อยากให้มันฮ้อน้แดดอยากให้มันเซา คือเวลาเอานอนน้ำเนี่ยเฮานอนน้ำนี่ เอานอนน้ำจนกลัวมันสิเคี่ยวอย่าง
ครับผม
จังให้มันขึ้นครับ
อืม
เดี๋ยวมันก็สิเย็นเข้าเย็นเข้าข้างในมัน
ครับ
มันขึ้นมากสิเนี่ยบางครั้งเนี่ยบ่เป็นธรรมดาพี่บอยบางครั้งเนี่ยผมเลี้ยงฮอดหกทุ่มครับ
โอ้
บางครั้งหกหกทุ่มเนี่ยผมยังเอาลงนอนน้ำอยู่ครับ
ครับผม
เพราะผมสิอยู่กับควายเลย
อืม
<coughs> ผมสินอนอยู่กับควาย ลูกก็สิอยู่กับควายกับหยังคือหกทุ่มบางครั้งอากาศมันเอา โดยที่ว่าควายเฮานี่มันกินอาหาร แล้วมันก็สิเป็นการฮ้อนในเป็นนั่นแน่มันก็สิเซาไว้ฮ้อนไว้
ครับ
คันเฮาเอาลงไปนอนน้ำเนี่ยเอาขึ้นมาหกทุ่มมันก็สิกินเลยครับ
อืม
แต่ว่าควายหน้าฮ้อนหน้านี่มันสิกินอาหารกินหญ้ากินฟางยามมื้อคืนครับ พอว่ายามเว้นสิบ่ใครกินหรอกครับมันมันฮ้อนมันเซา
ฮ้อน
ครับ
โอ้นี่ครับเจ้าปังสยามดีกรีแกรนด์แชมเปี้ยนมาบัดนี้เบิงวนให้พี่น้องเฮาเบิง
ครับ
เบิงหางเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เบิงควายแกรนด์แชมป์
ครับ
ผสมแค่ห้าพันน้ำเชื่อ
ครับ
หลอดละร้อยชุดละพัน
ตัวนี้
ได้สิบสองหลอด
ตัวนี้มันเป็นเป็นไอ้จังกรรมการคอมเมนต์ผมเหมือนกับว่าเป็นควายไทยเป็นควายไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ตามลักษณะอุดมทัศนีควายไทยเลย
แม่นครับ
เนี่ยครับเบิง
ขนก็สิเป็นสีดอกเหล้าก็ประมาณนี้ครับ
แผ่นหลัง เนี่ยครับ วนมาเบิงด้านหน้าเขาก็จะเป็นเขาแบบเขาควายไทยเขาขั้นช่อนพวกจุดแต้มอัตลักษณ์ครับชัดเจนั
เขาคัดซ่อนครับ ครับ หัวห วหมูทอง กะโหลกหนา เอิกเอิกมะพร้าวก็
นี่
บ่มีไขมันก็สิกระชับดี
ครับเรียบดีพร้อม ก็สิตอบโจทย์แม่พันธุ์แบบว่าประมาณใดครับเสี่ยโซ่ครับ
ตัวนี้ สำหรับแม่พันธุ์ที่แบบว่าอาจจะสูง หรือเนื้อบ่ถึงหรือหลังบ่ตรงหรือหยังไปประมาณนี้แหละครับแล้วดากเจ็บกระดูก
อืม ครับ
ทางดากบ่ดีแล้วมันก็สิ
อืม
คือคือคือตัวนี้นี่ เฮามาเฮามาเบิ่งทางข้างจังซี่ครับคือตัวนี้ มันจะโค้งมันสิมันจะโค้งเนี่ยลงมาจากเพียครับ
อืม
มันจะรับกันลงมาเลยครับมันจะบ่มีบักไม่ยังมองมองมองการจับบ้างแต่ตำแหน่งหางมันจะพอดีครับ
ครับ กลุ่มดิก
ครับ
บักนาวตัดกล้ามเนื้อดีครับ
ครับ
แม่พันธุ์ที่เนื้อน้อยๆก็เหมาะแล้วเนาะเสี่ยโซ่เนาะ
ครับแล้วก็กระดูกกับ บ่ใหญ่กับบ่น้อยครับ
อืม
ก็ สมดุลสมส่วนมัน
ควายงามเนาะ
ควายไทยครับควายงามครับนี่
แนวควายงาม
ครับ แต่ วันอนุรักษ์ก็เป็นวันอนุรักษ์ควายไทยไหมครับ
อืม
ของของประเทศไทย
ครับ <laughs> ประเด็นนี้พอพันธุ์ทั้งหมดนี่ในฟาร์มนี่มีจากตัวเสี่ยโซ่
ตอนนี้มีอยู่ หกเจ็ดตัวครับซุ่มที่ง่ายๆเนี่ยครับ
รุ่นใหญ่ๆนี่เจ็ดตัว
แม่นครับ
รุ่นน้อยบ่นับ
รุ่นน้อยบ่นับครับ
เนี่ยพี่น้อง พี่น้องเป็นตาเงิดบ่พอพันเจ็ดตัวแล้วมีแต่ห่วย บักยางไง จังไดเลี้ยงน้ำกันได้เฮโซ เป็นตาเงิดอยู่เด้
ผมกับเพชรไว้จังซี่เหรอครับ
อืม
คือเฮ็ดให้มันเรื่องทุกมือทุกมือครับแต่ว่าเวลาออกมากับเฝ้าก็ยังนี่ครับ
ครับ
แม่นเอา ของผมแม่นเอาใส่กันกับว่าเป็นหยังครับ
บ่
บ่เป็นหยัง
เอาเนี่ยพี่น้องคันสิว่าตัวนี่ จูงใส่กันให้เบิ่งเนี่ย
บ่เป็นหยังครับ
บักยักษ์ใหญ่กับบักยักษ์ใหญ่
นี่ครับ บ่เป็นหยัง
<laughs> นี่บักจอนนี่ลูกลุงเพชรกับปังสยาม
ครับ
ผมก็คือเอาให้เขาอยู่น้ำกันเลยเหรอครับเซโซหลักๆอ่ะ
บ่เป็นหยัง แม่นครับ อยู่น้ำกันเลย
โอ
แค่ว่าเวลาผสม
้
คือว่าเวลาผสมเนี่ยเฮา สมมติว่าเอาจอนนี้ออกผสม
อืม
เฮาก็ต้องผูกตัวผูกไว้คือบ่ให้มันเห็น ผูกหันดากใส่หันดากใส่เวลามองมองจุดผสมเนี่ย
โอ้ ครับ
มันสิบ่หึงบ่หยังกันครับ แล้วเวลาผมเอาไปย่างผมก็เอาไปน้ำกันจังซี่แหละครับเนี่ย
อืม โอ้บ่ครับ
บ่เป็นหยัง
โอ้เป็นตะเงิดเด้พี่น้อง
ครับ
พอพันธุ์ใหญ่ๆเลี้ยงใส่กันมานี่แม่ โอ้ก็เงิดอีหลีอยู่ ผมว่า <laughs> ผมว่าพี่น้องหลายๆฟาร์มเนี่ย คือสองตัวนี่กัน <laughs> ห่วยได้รูปหัวย่อยๆคือกันแล้ว <laughs> มากลุ่มแท้วะติ โอ้จับใส่กันเลยวะติให้คุ้นกัน
ครับ ให้คุ้นกันเลยครับ
บัดนี้พ่อพันธุ์ตัวต่อมาครับ
ตัวนี้คือจอนนี่ครับ
เจ้าจอนนี่
จอนนี่นี่เป็นลูกรุ่งเพชรครับ
ลูกรุ่งเพชร
ครับแม่
บ้านติ๊กควายไทย
ครับแม่เพิ่นเป็นแม่ บัวตองครับ
แม่บัวตอง
บัวตองนี่เป็นลูกของเพชรอุดรครับ
อ๋อ
เป็นลูกของเพชรอุดร
สายอุทัยมาใส่กับสายเพชรอุดรก็เลย
ครับ ครับ
ได้โครงสร้างบัวกำเนื้อ
แต่ว่าแม่เพิ่นนี่แม่แม่เพิ่นนี่ใหญ่เนี่ย เอาหน้าทางพุ่นตัว
อืม
แล้วตัวนี้มันมันมันลูกลุงเพชรตัวนี้นี่มันสิมีจุดเด่นท้ายครับหาง
อืม
หางนี่ปานหางงัวเลยครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นมีเลือดของเพชรอุดรอยู่น้ำครับ
โอ้เป็นลูกลุงเพชรที่
ครับ
smooth กลมกลืนพี่น้อง
ครับ เป็นลูกลูกลุงเพชรที่แบบ ท้ายนี่ มาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อืม
มันจะเป็นความลงตัวระหว่างสายเนื้อกับสายนี่กับเพิ่น
ครับผมเพราะปกติเฮาสิเห็นลูกลุงเพชรสิออกโครงสร้างใหญ่ๆ
โค้งโค้งสร้างใหญ่ๆครับ
กระดูกใหญ่ๆไปเลยเนาะ
ครับ
แต่อันนี้สิออกไปทาง ใหญ่บวกงาม
ครับ
เพิ่นมีรางวัลอย่างนี้ครับนี่
ตัวนี้ได้ที่สอง ได้แต่ได้แต่รางวัลที่สองครับ
อืม
สามสนามสี่สนามนี่แหละครับ
เคยประกวดได้รางวัลพร้อม
ครับจูงไปอีกตัว
รองแชมป์
ครับ
ปัดถูลูกลุงเพชรได้ <laughs> ยางสนามได้รางวัลพร้อมพี่น้อง
ครับ
โอ
ลูกลุ้งเพชร ที่ที่ผมเห็นเนอะ ในสนามประกวดแต่ว่าตัวอื่นคืองานอื่นตัวอื่นอาจจะไปแต่ผมไม่ได้ไป
ครับ
ที่เว้านี่ที่ผมเห็น มีสองตัวครับ ที่ผมเห็นมีตัวนี้ครับไอ้เพชรตะวันครับ
ตัวใดเนี่ยครับ โอ้ของชนะประภาฟาร์ม
เมียนครับ
อันนั้นก็แชมป์หลายสนามเหมือนกัน
อันนั้นก็แชมป์หลายสนามเพื่อนครับ ลูกลูกลูกลุงเพชรอะ
ก็ที่ ที่ที่เห็นเดินสนามประกวดแล้วได้แชมป์เนาะ
แม่นครับที่ ที่ลงร้อยที่ลงล็อกลงมีความ
อ่า
smooth เต็มตัวครับ
ครับครับ จอนนี่นี่เปิดผสมป่ะครับนี่
เปิดผสมเพื่อนครับ
หาพันธุ์คือกัน
หาพันธุ์คือกันครับ
น้ำเชื่อมีป่ะครับ
น้ำเชื่อกับมีครับ
โอ้ชุดเท่าไหร่ครับนี่
น้ำเชื่อนี่ ต้องถาม เสี่ยต้อครับ
อืม ติดต่อเสียต่อนิลนีย์ฟาร์ม
ครับ นี่แหละนี่ฟาร์มครับ
ก็มีรีดเก็บไว้อยู่พุ่น
ครับ
เนี่ยครับเจ้าจอนนี่ลูกรุ่งเพชร
เอาตัวนี้เป็นหดน้ำเร็ว
ไปครับเบิ้งตัวต่อไปครับเซโซครับ
ตัวนี้มัดตัว
โอ้พี่น้อง พอพันนี่มีแต่ห่วย
เอาไปใส่น้ำเลย
รุ่นยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่นี่ เดี๋ยวจังซี่แหละครับเอามา <laughs> ยืนอยู่น้ำกันจังซี่แหละครับคือจังเห็นนี่แหละครับพี่น้อง
ตัวนี้เป็นลูกเป็นมหิงสาเจ้ามหิงสาครับตัวนี้เป็นลูกของไงห่างหน้าครับ
มหิงสา
ครับ เป็นลูกแม่ม่วงครับน้องน้องชายของบิ๊กอุทัยครับ
โอ้ตัวนี้ลูกแม่ม่วง
แม่นครับ
ก็มีศักดิ์เป็นน้องของบิ๊กอุทัย
แม่นครับเป็นแม่เดียวกันกับบิ๊กอุทัยครับ
อืม นี่ครับพันธุกรรมของใหญ่ห่างหน้า โอ้ ใหญ่ครับเนาะเพิ่นนี่ ส่งเขานี่
ตัวนี้ทรงเขานี่เปิด กว้างงาม
อืม
ตัวนี้รูปเขา ตัวนี้ตัวนี้หัวหมอท้อง
หัวหมอท่องบ่ครับ
ครับหัวหมอท้อง เขาขั้นธนูใหญ่ครับ
เขาคันธนูใหญ่
นี่แหละครับเขาขั้นธนูใหญ่
ทึ่งใหญ่ทึ่งเง่า
แม่นครับขั้นธนูมันก็จะเป็นวงแบบนี้แหละครับ
อืม คือพอเพิ่นนี่ก็สิเป็นเขาขั้นช่อนเนาะ
แม่นครับพอเพิ่นเป็นเขาขั้นซ้อนเขาอุ้มบาท
แต่ลูกออกมานี่เป็น อืม
แล้วมาบวกกับแม่เพิ่นมันบ่รู้ว่ามันทรงไปจังไหนครับ
<laughs> กลายเป็นยักษ์เลยเนาะ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้สองปี
สองปี
แน่ๆเนี่ยครับ
สองปีเต็ม โอ้ใหญ่สูงตัวนี้สูง แม่นสิแตะร้อยหกสิบแล้วบ่นี่
ครับ
ก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ดาวรุ่งของเปี่ยมชัยฟาร์มอีกตัวหนึ่ง
ครับ
เด็กปั้นละไปเนาะ
ครับเด็กปั้นครับ
อืม ตัวต่อไปเบิ้งตัวใดดีครับ
เอาตัวนั่นปล่อยตัวนี้ไปนอนน้ำเลย
พ่อพันธุ์หลายๆแหละพี่น้อง
อยู่นี่อยู่นี่เลี้ยงได้พอพันครับ <laughs> เพราะว่าผมว่า สิ่งที่สิ สิให้พันธุกรรมสิ่งที่จะปรับ
อืม
แก้ทุกสิ่งทุกอย่างของของโครงสร้างของอีหยังเนี่ย ผมว่าพอพันธุ์เป็นตัวแก้เป็นตัวปรับ
ครับ
ผมก็เลยเน้นเน้นนี่ครับ
เห็นพอพันธุ์
ครับ
ที่มาของนมพอพันธุ์นี่แหละพี่น้อง
แม่นครับ ตัวนี้เป็นลูกแก้วฟ้าครับ
ลูกแก้วฟ้า
ครับ
พญาควายเผือก
ครับ แม่เพิ่นเป็นลูกของเบิ้้มพันล้านครับ
โอ้ โอ้แต่ตัวนี้สูงอีหลีนี่
ครับ
สูงเงา สูงเงาเลย
อยู่นี่ อยู่นี่หักปานใดก็เปิดราคาครับ
อ๋อ ก็คือถ้าพี่น้องพี่น้องเนี่ยที่ยังบ่มีพ่อพันธุ์
ครับ
หรือว่ายังบ่มีควายเลี้ยงก็สามารถ โทรเข้ามาสอบถามได้
ครับ
ก็มีแบ่งสุดตัวแล้วเนาะเสียส่วน
แบงค์สุโตครับ
ฝากเบอร์โทรอีกเที่ยนะครับ
ศูนย์แปดเก้าแปดหกสองศูนย์สามศูนย์เก้าครับ
ครับผมแบ่งทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับแบงค์ทุกโตครับ
เลี้ยงกับ
ครับ
เลี้ยงกับแบ่งปันพร้อมแล้วครับพี่น้อง
ครับเลี้ยงก็เลี้ยงง่ายอยู่เนี่ย กินแต่เฟืองกับหญ้าแห้งครับ
เนี่ย
ครับ
โอ้
บ่ได้ใครบ่ใครได้มีหญ้าสดคือหมู่ครับ
พันธุกรรมเพิ่นดีเนาะ
พันธุกรรมมันดีครับ ตัวนี้สวัสดีได้ครับตัวเนี้ย
แม่นบ่
ครับ
เอาใส่สวัสดีเบิ่งก่อนนะ
สวัสดีครับ เร็ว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 
น้อย เคยเห็นบ่ล่ะพี่น้องควายหวัดดี
ตัวนี้ตัวนี้เริ่มเริ่ม
ปกติ
เริ่มให้หัดผสมได้แล้วครับ
โหเริ่มหัดผสมแล้ว
ครับ ก่อนสิผสมมันกับคารวะซะเกิน
คารวะ ของสูงซะก่อน
ครับคารวะของสูงซะเกินผู้บังเกิดเก้าซะเกิน
โอ้เขาท่าเจ้าเนาะปกติเขาสิเห็นแต่ควายแค่เนาะอันสวัสดีเนี่ย
แม่นครับ
เออก็เพิ่งเห็นควายใหญ่สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ต้นทุนบ่หลายครับตัวนี้
ทุนบ่หลายบ่
ครับ ต้นทุนสองแสนห้าครับ
บ่
ครับ
แบ่งพี่น้องเขาเท่าไหร่บัดนี้บอกได้บ่
แล้วแต่คนซื้อ
แล้วแต่คนซื้ออยากได้อีหลีบ่
ครับ ขอแค่มักอีหลีครับ
อืม
ขอแค่มักอีหลี
ขอเคมักอีหลี
แม่นครับ
จังเว้าราคากัน
จังเบาราคากันครับ ให้มาผู้สิซื้อผู้สิเลี้ยงเนี่ยให้มักเอาเองอย่าให้คนอื่นเหาะมักนะครับ
อืม ครับครับ
ผมขายให้เลย
เนาะเสียตัวเนาะ
แม่นครับ
ว่าแต่มักอยากได้เขาอีหลี
ครับ
โอเคครับเบิ้งตัวต่อไปครับ
ครับ ปล่อยไปเลย เดี๋ยวเอา เนี่ยนี่มาก่อนครับ
นี่ เบิ้งพอพันเสร็จ ตัวนี้นี่ แม่สาวเด้บัดนี้ อ้ออ้อ สาวอ้ออ้ออันนี้สายควายงามครับ
ตัวนี้ควายงามครับตัวนี้สายประกวดครับ
ซื้อว่าจังไดครับนี่
ตัวนี้น้องใบหม่อนครับ
ใบหม่อน
ครับเป็นลูกของบิ๊กอุทัยครับ
โอ้ลูกบิ๊กอุทัยเลย
ครับ
พันธุกรรมแกนแชมป์ตัวนี้
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้สิบสามเดือนครับ
สิบสามเดือน
ครับ
โอ้สูงหลายปานใดครับนี่
ร้อยสามสิบหกครับ
โอ้แต่ว่าแข้งขาเหี่ยวดีเนาะ
ครับ
ลำตัวเหี่ยว
เพิ่งเอ้เพิ่งจับยานมครับขนขนน้ำนมกับว่าท่านได้หลุด
อืม แม่เพื่อนเนี่ยครับเป็นไซเลย
แม่เพิ่นเป็นลูกของท้องล้วนครับท้องล้วนนี่เป็นลูกของ เพชรอุดรครับ
โอ้ นี่ครับควายสาวสายประกวด
ครับ
พี่น้องอยากได้บ่สายประกวดคันอยากได้สายประกวดก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับกล้วยกล้วยน้ำ ต้องเป็นแบบนี้ครับ
ควาย อ๋อบ่ครับ
แม่นครับต้องเป็นแบบนี้เห็นมัน
ใจใจลูกดีบ่
แม่นครับเห็นมันยาวๆลงมาแบบนี้ครับนี่
อืม ซองเบิ้งข้างหลังกัน
ครับ
สูงดีเนาะสูงยาวดี
ครับ
นี่แหละครับเอาไปปั้นเดินประกวด
ปล่อยไปเลย
เบิ้งตัวต่อไปครับ
เบิ้ง เจ้าสิบล้านครับต่อไป
ซื้อสิบล้านบ่
ซื้อสิบล้านครับเป็นลูกของเก้าล้านครับ
โอ้
ตัวนี้ความอลังการ
เป็นลูกของเจ้าเก้าล้าน
ครับ
นิลนีฟาร์มเขาใหญ่
ครับ ครับ
พี่น้อง เขานี่บ่
แม่นครับ
โอ้สุดเบอร์เนาะ
ตัวนี้ได้เก้าเดือนครับ
มันก็ได้เก้าเดือน
แม่นครับ
เบิ่งเขาพี่น้อง
มันโค่นเขาครับ
โทษโทษโทษอ่อนซ่อนแต่เขานี่แหละ ใหญ่คัก
ครับ
นะ
ไม่ก็แขนผม
<laughs> ควายเก้าเดือนเขาใหญ่กว่ากล้ามแขนอีก
แล้วก็ส่วนมากส่วนมากไอ้ โค่นเขาตรงนี้มันสิออกจากกระโหลกมองนี้เลยครับ
อืม
โค่นเขาตัวนี้มันสิออกจากกระโหลกมองนี้ แต่ว่าตัวนี้มันมีแบบ กระดูกของกระโหลกมันเนี่ยกับ เนื้อกับหนังที่โป่งออกมาน้ำกันเลยครับ
โอ
มั้นจะมันสิไงมันสิไงมันบ่งบอกถึงว่ามันสิไงครับเขามันน่ะ
พี่น้องให้เว้าซื่อๆซะควายน้อยเนี่ยบอยทีซีหัวก็เห็นควายเขาใหญ่ คักปานนี้เด้ บ่เคยเห็น ใหญ่ปานนี้จักเที่ย ตัวนี้ใหญ่คักอีหลี
กล้วย ครับตัวนี้ใหญ่คักครับใหญ่คักเขาใหญ่คักเขาใหญ่แห้ง
อนาคตเนี่ยห่วย
ครับ
สิเป็นควายเขาใหญ่ โอ้รุ่นต้องรุ่นละพี่น้อง
ครับ ครับ
ผมว่าได้รุ่นเลย
จูงให้มัน
รุ่นควายเขาใหญ่ละไป สิใหญ่ที่สุดในประเทศบ่
ครับ
กับพี่น้องกับฐานรุ่นน้ำกันล่ะ
แต่ว่าขันเอาเอาอายุตรงเอาอายุที่แบบจริงๆมามาแข่งกันนี่ผมกับ
อืม
สี่สี่แข่งคือกันครับ
แต่ผมบ่เคยเห็นอีหลี
แต่ว่าผมกับผมว่าท่านเห็นตัวอื่นนะแต่ว่าอาจตัวอื่นอาจสิง่ายกว่านี้ก็มี
เออ
แต่ว่าผมไม่เคยเห็นผมว่าท่านเห็นครับ
แต่เขาเขายังบ่เคยเห็นเนาะ
ครับก็เห็นแต่ตัวนี้ผมก็เลยว่า
เนี่ยเบิ่งเขาโอ้ตัวนี้เด่นเลยเนี่ย
ครับ
ซองให้เบิ่งข้างหลังเลย
ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เชิดโยกดีท่ายดีไข่ดี
เซโซได้มาจากไสครับนี่
ได้มาจากพี่ต่อครับนี่แหละนี่ฟาร์มครับ
โอ้ไปขอแบงค์จาก พี่ตอนนี้นี่ฟาร์มเขาใหญ่เลย
แม่นครับ
โอ้มาประจำการอยู่เปียมใช้ฟาร์ม
ครับ
เห็นนี่อย่างในตัวเขาครับจังได้เอามา
ที่แรก ผมก็ไปเห็น เห็นใน กระดูกแข้งกระดูกขาเนี่ยครับแล้ว แล้ว มันมันห้องอยู่นะ
ครับ
พี่ต่อ จับออกจากแม่ได้สองมือ
ครับ
คือแม่ของเพิ่นเนี่ย แบบคล้ายๆว่ามันตัวใหญ่แล้วเวลามันกินนมมันเดือแม่มันแม่มันทับ แม่มันทับแล้วมันที่บางครั้งมันก็ทับบ่ค่อยติดง่ายสินะครับ
อืม ครับ
เราก็เลยเอาออกจากแม่มันมันห้องอยู่ผมก็เลยไปเบิ่งแม่ก็นมไข่บักไงบักเต
อืม อืม
เลยถามพี่ต่อพี่ต่อกับ พี่ต่อก็บอกว่าตัวนี้ผมบ่เปิดตัวนี้ผมจะเก็บไว้
อืม
ก็เลยขอพี่ต่อ เทิงนบเทิงไหวเทิงกอด
<laughs>
พี่ต่อก็เลย
ฟอเอาจนใจอ่อนบ่
ครับเราก็เราก็คือว่าพี่ต่อว่าขอขอ ขอว่าแต่มักอีหลีครับ
อืม
คือคือผมนี่แหละ
สไตล์เดียวกัน
สไตล์เดียวกันครับขอแค่มักอีหลีแล้วก็แบ่งให้
โอ้
เราก็แบบว่าคัน มาอยู่น้ำนองสิบางครั้งเราอยากได้ขึ้นเราก็เอาขึ้นง่ายสินะ
ครับ โอ้ยวางสันสิอ่อนซ่อนแต่เขาแหละพี่
แล้วท้ายท้ายตัวนี้ท้ายมันก็สิท้ายมันสิบ่หักลงไปครับท้ายมันสิกายออกมา
อืม
เข่าหางเข่าท้ายมันพอดีไข่กับงาม มันนี่ มองที่ดึงดูดก็คือเขาครับ
เขาเหรอ
ครับโค่นเขาไง
เขามานี่เตะตาก็เล่นแล้วเขา
ครับ แล้วควายตัวนี้เป็นควาย ควายโยกดีครับ
อืม
ข้อกายดีโยกดี
ข้อเฉิดข้อร้อยดีเนาะ
เชิดดีครับข้อร้อยดีแล้วกระดูกขามองนี่ก็สิไงครับนี่
อืม
ข้อขามองนี่ไง
นี่ในอนาคตก็สิเป็นควายยักษ์แล้วเนาะ
ครับ กะ กัดซื้อตามความจินตนาการของเจ้าของคือตามสิไงครับ
เออ ตามประสบการณ์
กะ ครับ
แต่ประสบการณ์ที่ เลี้ยงมานี่ขัดส่งนี่ยักษ์บ่
ยากอยู่ครับแต่ว่าควายตัวนี้มันสิออกสไตล์เขาดินครับ
เขาดินพญาเขา
แม่นครับ เขาดินแต่น้อยนี่กับผมก็ไปเห็นแต่น้อยเด้ครับ
บ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ ส่งคือกันนี่บ่
ครับ แต่ว่าควายจังซี่น่ะ ผมก็คิดว่ามันสิยากแน่นอนล่ะครับแต่ว่า มันบ่ยากก็ได้จักร้อยหกสิบห้า
อืม
ร้อยหกสิบห้า ก็พอแล้วนะครับขอแค่ว่าความกว้างความใหญ่ความลึก
ครับ
เขามันออกง่ายๆมันสิเบื้องสามารถไปอีกขั้นหนึ่งครับ
อืม แมนแมนแมน เพราะว่าโดยปกติบอย ทีซีสิมักควายเขาใหญ่อยู่แล้วครับ
ครับ
<laughs> คันเห็นควายเขาใหญ่ๆสิมักเป็นพิเศษ
แล้วสีเพิ่นก็สิเป็นสีดอกเหล้าสีนี่ตาแต้มแก้มจ้ำ
เออ
อ่องก็สีชัดสีหน้าครับ
มาครบเพราะว่าเจ้าเก้าล้านก็มีดีกรีเป็นแชมป์เนาะ
แม่นครับ
ก็เลยสิได้พอมา
เก้าล้านก็เป็นดอกควายไทยเนี่ยตัวนี้แม่เพิ่นเป็นพญาหงส์
โอ
เพิ่นก็เลย้ได้สีได้อย่างงามแน่ครับ
ได้เชื้อสายของพญาหงส์
แม่นครับ
มานำ
แต่ตอนนี้น้ำเสียพญาหงส์ก็บ่แม่นหลอดละเกือบสามหมื่นเพิ่นครับ
พูดแล้วครับ หาบ่มีแล้วเด้เพิ่นบ่อยู่ล่ะ
ก็เลยดีดีดีว่ามันเป็นไอ้ มีเสียพญาหงส์อยู่น้ำก็เลยบวกกับ สายท้องสุกปูท้องสุกเข้าไปนะครับ
อืมครับ
มันมันก็สิ บ่ไงก็สิแต่มันบ่ไงสันตัวเนาะ
<laughs> คือเอาจริงๆนะ
ครับ
ควายเนี่ยมันบ่ถิ่มเราถิ่มกอเด้พี่น้องเด้คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายมันใหญ่ลูกมามันจังไดก็ต้องใหญ่ล่ะครับ
แม่นครับ เพิ่นสิบอกเพราะไง ไอ้ลุงติกแล้วสิบอกว่า เสือไม่ทิ้งลายควายไม่ทิ้งเหล่าเพิ่นสิว่าจั่งซี้แหละครับ
อืม แม่นแม่น คือกันล่ะครับกับเสีย
แม่นครับ
ขันไถขนออกก็ยังเห็นลายอยู่
แม่นครับ
ควายคือกันบ่ถิ่มเรา
มาถิ่มเราครับ อันนี้ก็คิดว่ามันสิไงกับ ก็ตามที่เห็นเห็นควายคนอื่นมาแหละครับว่าแต่น้อยมันเป็นจังซี่จังซี่เวลาไงขึ้นมามันเป็นจังซั่นจังซั่นผมก็แนมแนมหมู่นั่นแหละครับ
อืม ตามประสบการณ์นะเนาะ
แนมประสบการณ์ที่เคยเห็นมาครับ
ครับ
แต่ว่าก็บ่ใครผิดจักตัวครับ
อืม
บ่ใครผิดตามที่แนมมาก็บ่ผิด
ครับ พี่น้องเฮาก็ยอมรับอยู่แหละครับสายตาเสี่ยโซ่
ครับ
อยู่ในวงการควายมาตั้งแต่เกิดเนาะ <laughs> มี
ครับ สมัยตะกี้มันเล่นควายล้อควายงามเนาะครับควายตอน
โอ
มันไม่มีป้ระกวดจังซี่ครับ
ครับ มีตัวใดให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกครับ
มีแต่ นี่แหละครับเอานี่มาก่อนนะยางไงปิดไทย